สวัสดีครับ ผมนายจิระเมศ ปิติพรชลวีนะครับ เลขประจำตัว หก สอง สอง หนึ่ง หก ห้า สี่ แปด แปด สอง นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ถ้าฉันเป็นเจ้าของกิจการ ฉันจะขายของมูเตลูนะครับ แนวคิดริเริ่มของเราก็เริ่มจากเรามองเห็นว่าคนไทยในหลายกลุ่ม มีความเชื่อเรื่องการกราบไหว้บูชา เครื่องรางของขลัง ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พกติดตัวเรานะครับ แต่ในช่วงช่วงหลังหลังๆหลายๆปีนี้ ความเชื่อเหล่านั้นกลับมาเป็นเทรนด์อีกครั้งหนึ่งในชื่อของมูเตลูนะครับ ในการจำหน่ายสินค้าของเราก็คือจะจัดในรูปแบบของขลังที่สามารถเข้าได้ถึงทุกเพศทุกวัย เช่นสร้อยข้อมือ แหวน ตะกรุด รวมไปถึงเคสมือถือด้วยนะครับ ทำเลที่ตั้งของเรานะครับ ก็จะเป็นเราจะจัดจำหน่ายแบบออนไลน์ บน Facebook ไลน์ แอด ไอ จี แล้วก็ Twitch นะครับ เพื่อให้บุคคลที่อยู่ห่างไกลได้เข้ามาสอบถามและชมสินค้าของเราได้ง่ายนะครับ และเราจะจัดบูธเพื่อจำหน่ายของสินค้าต่างๆนะครับ บางทีก็จะไปเปิดที่ห้างที่มีการจัดงานนั้นๆอยู่นะครับ กลยุทธ์ในการขายของเรานะครับ เราจะตั้ง เราจะมีสินค้าที่เป็นแฟชั่นเพื่อล็อกเป้าหมาย ให้กับวัยรุ่นที่ต้องการจับตัวสินค้าเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ เพื่อจะได้รู้สึกสนุกสนานกับการเลือกชมสินค้ามากขึ้น และจะมีตัวสินค้าที่ได้เข้าถึงกับทุกเพศทุกวัยด้วยนะครับ ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าเสริมโชคชะตาของสายมูนั้น เราเชื่อว่าคนไทยในกลุ่มนี้มีความเชื่อต้องการการกราบไหว้สักการะบูชานะครับ เพื่อเสริมให้จิตใจเรามีความสุข ความสบายใจ และในเรื่องความเชื่อในเรื่องของโชคชะตาด้วยนะครับ การบริหารการตลาดโดยยึดหลัก สี่ พี นะครับ Product ตัวสินค้าของเราจะจัดทำเพื่อคนในกลุ่มที่มีความเชื่อเรื่องโชคชะตา หรือกลุ่มสายมูนะครับ ตัวอย่างสินค้าเราก็จะมีตัวอย่างเช่น โอมาโนริเป็นของสินค้าส่งตรงจากญี่ปุ่นโดยโดยเฉพาะนะครับ ด้ายแดงจากด้ายแดงแท้จากฮ่องกงเลย แล้วก็เต่าทองแท้จากญี่ปุ่น แล้วก็มีแมวกวักทองด้วยนะครับ ในเรื่องของราคาครับ ในการจัดจำหน่ายสินค้าของของเราไว้กับไหว้บูชาต่างๆนะครับ เราจะมีของเริ่มต้นเพียงราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล พอที่จะตัดสินใจซื้อได้ เพื่อเสริมสิริมงคลของชีวิตของคนสายมูนะครับ ในการจัดในการจำหน่ายสินค้าของเรานั้น เราจะจัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์ มีแอดมินคอยติดคอยตอบให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ หาก หากเป็นหน้าร้าน หากเป็นหน้าร้านของเรานะครับ เราจะมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญเรื่องสายมูต่างๆ คอยให้คำแนะนำด้วยเช่นกัน โปรโมชั่นของสินค้าเรานะครับ เราก็จะจัดโปรโมชั่นจะเป็น เมื่อซื้อสินค้าครบหกร้อยบาท เราก็จะแถมด้ายฮ่องกงแท้ที่ทำวิธีจากวัด หวังต้าเชียงของฮ่องกงเลยนะครับ เพื่อเป็นเสริมสิริมงคลให้กับคู่รักให้เรารักกันตลอดไป หากไม่มีคู่แล้ว ได้ไปก็จะสมหวังกับความรักนั้นๆนะครับ และยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ถ้าซื้อด้ายแดงที่ช่วย ในเรื่องการเรียน การงาน การเงิน สุขภาพ ความรักนะครับ พร้อมกับเต่าทอง ญี่ปุ่นแท้ เสริมเรื่องสุขภาพ ความมั่นคง อายุยืน ร่ำรวย ราคาเซตนี้ ราคาเซตละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แถมส่งฟรีด้วยนะครับผม กระบวนการผลิตของเรานะครับ ในตัวสินค้าของเราจะถูกคัดเลือกมาจากที่ที่ได้มีคุณภาพ ยกตัวอย่างเช่น โอมาโนรินะครับ ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นเครื่องรางประเภทถุงผ้าขนาดเล็กปักด้วยลวดลายสวยงามนะครับ ถุงผ้าเปิดได้นะครับ รูดเปิดได้ ด้านในมีเครื่องรางทำด้วยกระดาษ ไม้ ผ้าหรือเหล็กนะครับ แล้วแต่ลูกหลักลูกค้าจะเลือกเลยนะครับ มีหลากหลายแบบให้เลือกเลย ลูกค้าสามารถ pre-order มาได้เลยนะครับ เช่น แล้วก็จะมีคำอวยพรข้างใน เช่น ช่วยให้ประสบความสำเร็จ เสริมเรื่องดวง การเงิน หรือเรื่องการเรียน หรือการสอบ การเดินทางปลอดภัย ช่วงลาโชคลาภ หรืออะไรอื่นๆ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องการจัดการกับพนักงานนะครับ เราก็จะคัดเลือก พนักงานให้ถูกกับงานนะครับ แล้วก็คอยอบรมพนักงานให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของร้าน มีมารยาทประพฤติกรรมทำตัวอย่างเหมาะสมนะครับ เงินทุนของเราก็ได้จากการชวนคนรู้จักมาร่วมลงทุนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็ได้มาจากกำไรของสะสมของกิจการนะครับ ซึ่งรายได้ จากหักส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว เกิดมาเป็นผลกำไรสะสมสามารถต่อยอดเป็นเงินทุนเพิ่มของธุรกิจได้นะครับ ในเรื่องคู่แข่งก็ไม่กังวลเลยนะครับ เพราะว่าร้านเรามีบริการ ที่ดีมีแอดมินคอยให้คำแนะนำคำปรึกษาตลอดเลย หน้าร้านก็จะมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญ คอยให้ความแนะนำตลอด เป้าหมายสูงสุดของเรานะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของสาย ของสายมูลำดับต้นๆของประเทศนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้าได้เสียเวลาเสียเวลาในการบินไปซื้อของในต่างประเทศ เรามาซื้อที่ร้านเราได้เลยนะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ